รู้หรือไม่คะ Yealink SmartVision 40 สามารถใช้งานร่วมกันกับ RoomCast ได้แล้ว เพื่อทำให้ห้องประชุมของคุณเป็นแบบไร้สาย 100% ซึ่งอุปกรณ์ในเซ็ตนะคะ จะมี 1 Yealink SmartVision 40 2 RoomCast และ 3 Wireless Presentation Port หรือ WPP30 มาที่อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ Yealink SmartVision 40 เป็นอุปกรณ์ USB Camera แบบ Bar Type ที่มาพร้อมกับกล้อง ไมโครโฟน และลำโพงในตัวเดียวกัน มาถึงชิ้นที่ 2 นะคะ Yealink Roomcast เป็นอุปกรณ์ที่แชร์ภาพและเสียงแบบไร้สายที่สามารถแชร์หน้าจอได้พร้อมกันสูงสุดที่ 4 หน้าจอ มาถึงชิ้นที่ 3 นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า Wireless Presentation Port หรือว่า WPP30 เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการส่งภาพและเสียงจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเปรียบเสมือนเป็น HDMI แต่ว่าไร้สาย เราไปดูวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานของอุปกรณ์ชุดนี้กันดีกว่าค่ะ สายแรกคือสายอะแดปเตอร์ เสียบเข้าที่ตัว S40 และอีกฝั่งเสียบเข้าที่ปลั๊กไฟ 2. สาย USB
เสียบสาย USB Type B เข้าที่หลังกล้อง และอีกฝั่งเสียบเข้า RoomCast เสียบสายอะแดปเตอร์ให้ RoomCast อย่าลืมเสียบสาย HDMI ให้ RoomCast ด้วยนะคะ จากนั้นนำ WPP30 ไปเชื่อมต่อกับ RoomCast ก่อนใช้งานจริง นอกจากนี้ยังสามารถแขวน RoomCast ไว้บนจอทีวีได้อีกด้วย เมื่อใช้งานให้นำ WPP30 เสียบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ซึ่งมีให้เลือกใช้งานผ่านหัว USB Type C หรือ USB Type A หน้าจอคอมจะถูกแสดงขึ้นบนจอทีวีอัตโนมัติ ก่อนการประชุมให้เพื่อนๆ เลือกกล้อง ไมโครโฟน และลำโพง บนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้เป็น SmartVision 40 เพียงเท่านี้การประชุมของเพื่อนๆ ก็พร้อมใช้งานแล้ว
ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่อง Poise Technology ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ